นี่คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด นวัตกรรมแห่งอนาคตที่ข้ามทุกขีดจำกัด ตอบโจทย์ทุกการใช้งานและความคุ้มค่า บนความปลอดภัยสูงสุดสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ ในวันพรุ่งนี้ BMW Nelson Auto House จะนำรถสวยรุ่นใหม่ล่าสุดไปให้ได้ชมและทดลองขับกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ เทวิกาคาเฟ่ คาเฟ่ชั้นนำของจังหวัดจันทบุรี งานเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากลองชมอยากทดลองขับ เชิญพบกันที่เทวิกาคาเฟ่จันทบุรีครับ สำรองคูปองอาหารเครื่องดื่มสุดพรีเมียมที่เบอร์โทรและ Line 08-456-456-70 ครับ 08-456-456-70 เพียงโทรมาจองคิวนะครับ จ๊อดก็จะสำรองคูปองอาหารและเครื่องดื่มพรีเมียมไว้บริการท่าน เชิญพบกันพรุ่งนี้ครับ เทวิกาคาเฟ่จันทบุรี กับ BMW Nelson Auto House โชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออก ยินดีบริการครับ